สวัสดีตอนเย็นวันอาทิตย์นะคะ วันนี้จะพามาดูต้นมะเดื่อฝรั่งสายพันธุ์อิรักกี้นะคะ ซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่อึกถึกทนมากนะคะ อันนี้คือลักษณะใบของเขานะคะ จะค่อนข้างใหญ่มากนะคะ เทียบกับฝ่ามือ ต้นมะเดื่อฝรั่งอิรักกี้ต้นนี้อายุประมาณ 8 เดือนนะคะ ยังไม่ใหญ่มาก ประมาณ 165 เซนนะคะ ส่วนการติดลูกของเขาติดลูกทุกข้อตานะคะ แต่ว่าลูกจะไม่ใหญ่มาก เมื่อลูกสุกเขาจะเป็นสีม่วงเข้มนะคะ อันนี้ลูกช่วงนี้เริ่มเป็นสีเหลืองแล้วนะคะ อีกไม่นานเขาจะเข้าสีค่ะ นี่นะคะ น่าจะมีเพลี้ยไฟบ้างค่ะ ใบเป็นจุดๆ ส่วนนี้นะคะ มะเดื่อฝรั่งอิรักกี้ที่เริ่มนิ่มแล้วนะคะลูกนี้ ส่วนลูกนี้ยังตึงๆแข็งๆอยู่นะคะ อันนี้เพิ่งเข้าสีวันนี้เลยค่ะ แต่ก้นเขาแตกแล้วนะคะ ช่วงนี้ฝนตกทุกวันนะคะ ภาคใต้ ก้านเขาโค้งลงแล้วนะคะ จริงๆอันนี้เก็บอีกสักพรุ่งนี้ก็น่าจะดีนะคะลูกนี้ ก้นแตกนะคะ เรามาแย่งมดกันค่ะ ขั้วเหนียวมากนะคะ ขั้วไม่ค่อยมียางแสดงว่าเริ่มได้ อ้อมียางค่ะ น่าจะเก็บพรุ่งนี้ได้นะคะ ต้นลูกมะเดื่ออิรักกี้นะคะ สายพันธุ์ที่ใครๆที่ปลูกมะเดื่อฝรั่งก็ต้องมีค่ะ นี่ไง ผลสุกจะเป็นแบบนี้นะคะ ข้างในไส้สีเหลืองนะคะ รสชาติหวานอย่างเดียวค่ะ รสชาติดีเลยนะคะ ถ้าเขาอายุเยอะๆแล้ว ติดผลก็เร็วค่ะ นี่นะคะมะเดื่อฝรั่งอิรักกี้ เมื่อต้นใหญ่น่าจะลูกใหญ่กว่านี้นะคะ นี่ค่ะอิรักกี้ นี่นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ